นี่นะคะ นี่เป็นรุ่นสุดท้ายที่สอยกันมา ที่วันนี้ที่ไปเก็บกันนะคะ ก็อยากให้ดูว่า เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ร่วงก็ประมาณช่อ ช่อประมาณนี้นะคะ มาถ่ายกลางคืนนะคะ พอดีกลางวันก็ไม่ว่างนะคะ เนี่ย นี่ มี มีน้องมาอยู่เป็นเพื่อน <laughs> ขออภัยนะคะ ถ้าเห็น ถ้าเห็นน้องแวบๆนะคะ นะคะ เนี่ย ลูกอย่างนี้นะคะ น้องถอยคนนะคะ เรา เราทำอะไรเขาก็จะทำด้วย นี่ให้ดูนะคะ พอดีออกมาถ่ายกลางคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหมดแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็หมดแล้ว เดี๋ยวน้องถอยก่อน น้องถอยก่อนนี่เก็บที่ว่ามันปลายต้นนะคะเนาะ เก็บ เก็บปลายต้น ลูกก็ใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ เนี่ยน้องคอย น้องคอยกินลองกอง น้องถอย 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 อืม นี่ที่เล็มได้นะคะ ประมาณนี้ ขอไปนะคะ มีเสียง <laughs> มีเสียงเกิดขึ้นนิดนึงค่ะ พอดีไม่ได้ไม่ได้ตัดคลิปนะคะ ก็ลงแบบนี้เลย อันนี้แข่งสุดท้ายที่ว่าเก็บนะลูกใหญ่ๆ อร่อยนะคะ อย่างเงี้ย ชุ่ม ฉ่ำมาก เพราะว่าเนื้อมันจะออกหวานนะคะ หวานหอมนะคะ น้องอยู่ด้วย น้องอยู่ด้วยนะคะ สี่ สี่หนุ่มอยู่หมดเลย เนี่ยค่ะ ไหมคะ นี้คือแบบว่าเก็บแบบระวังไม่ให้มันร่วงนะคะ แต่นอกนั้นก็มันเป็นลูกเดี่ยวบ้าง สองลูกบ้าง สามลูกบ้าง แล้วแต่ จะเป็นห่างๆ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณมากค่ะนะคะ ก็ Puccino ชาแนล ก็ขอลง อ่า ลงคลิปแค่นี้นะคะ สามนาทีเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ กด กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ เนี่ยให้ดูอันนี้ อันนี้สองแข่งหลังนี่ก็คือลูก อ่า ลูก อ่า ต้นที่ว่ามีอายุแล้ว หลายปีแล้วต้นนี้ สองต้นนี้มีอายุแล้วนะคะ ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆ สวัสดีนะคะ